สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นบนนะคะ เลขเด่นบนหลักสิบนะคะหลักสิบเด่นบน เด่นเจ็ด หลักสิบเด่นเจ็ดนะคะเด่นมากที่สุดก็คือเจ็ด ส่วนหลักหน่วยนั้นก็คือ หนึ่ง เลขเด่นบนอาจจะเป็น เจ็ดหนึ่ง หรือ แปดสองก็ได้นะคะ อันนี้ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดู เลขเด่นบน งวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เลขเด่นบนงวดนี้ เด่นเจ็ดแล้วก็ หนึ่งนะคะลองหนึ่ง เด่นเจ็ด รองหนึ่งนะคะ มาดูเลขเด่นจากหนังสือผังเลขนะคะเด่นบน บนสวยนะคะบนสวย จากหนังสือผังเลข ก็เด่นเจ็ดเช่นกันนะคะบน เด่นเจ็ดเช่นกัน มีศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหกและก็ เจ็ดหกศูนย์ นี่คือเลขเด่นบนนะคะเลขเด่นบน งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เลขเด่นบน อีกสำนักหนึ่งก็คือจากผังเลขนะคะ อีกสำนักหนึ่งก็คือจากเจ็ดเซียนเมื่อกี้นี้จากผังเลขนะคะนี่ อันนี้จากหนังสือผังเลขนะคะบนสวย นะคะ เด่นเจ็ดนะคะ ส่วนเจ็ดเซียนก็เหมือนกันนะคะ เด่นบนหกกับเจ็ดนะคะเด่นบนหกกับเจ็ด เด่นบนนั้นมีหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง อันนี้บนนะคะบน บนก็คือเลข ท้ายสามตัวของข้อมูลรางวัลที่หนึ่งเนาะ เด่นเจ็ดนะคะ มาดู เด่นบนจากเลข ประชานิยมนะคะ แต่ว่าก็มีล่างด้วยนะคะ แต่ก็มีล่างด้วย เด่นหนึ่งแล้วก็แปดนะคะ เด่นหนึ่งแล้วก็แปด นี่คือเลขเด่นบน ส่วนผังเลขของบนสวยนั้นเด่นหนึ่งแล้วก็เจ็ด ก็มีหนึ่งเจ็ดเช่นกันนะคะ อันนี้ประชานิยมก็มี หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดและก็หนึ่งเก้านะคะ นี่คือเลขเด่นบนของ ประชานิยมส่วนเด่นล่างนั้น มีสองแปดกับหกแปดนะคะ แต่ว่าของประชานิยมเด่นบนก็คือ หนึ่งแล้วก็แปด มาดูเด่นบนอีกสำนักหนึ่งนะคะ เทพทันใจรวยทันใจนะคะ อันนี้ก็เด่นบนเช่นกันนะคะ เด่นบนเจ็ดแล้วก็หนึ่ง เด่นบนเจ็ดแล้วก็หนึ่ง เลขงวดนี้ก็ ตัวเด่นมาคล้ายๆกันนะคะเจ็ดหนึ่งแล้วก็ แปดสองนะคะ เจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดสองตัวเด่นคล้ายๆกัน เจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดสอง อันนี้ของเทพทันใจนะคะ ของเทพทันใจ ก็ ถ้าของ เจ็ดเซียนเขาก็เด่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เช่นกันนะคะเจ็ดเซียน บนสวยก็เด่น หนึ่งเจ็ด เจ็ดหกแล้วก็หกศูนย์นะคะ อันนี้คือเด่นบนเนาะ มาดูเลขวิทยาศาสตร์นะคะเลขวิทยาศาสตร์ ก็เด่นเจ็ดเช่นกัน เดี๋ยวแอดจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะเลขวิทยาศาสตร์เด่นเจ็ดเช่นกัน นี่ค่ะ ของหนังสือผังเลขนะคะ และอีกอาจารย์หนึ่งนะคะ อาจารย์เมธีกาแฟดำของหนังสือผังเลขเดี๋ยวแอดเอาให้ดูนะคะ เมธีกาแฟดำอันนี้ก็เข้า นะคะบางทีก็เข้าตั้ง สองตัวสามตัวเลยจ้า อาจารย์เมธีกาแฟดำ จะมาคล้ายๆกับ บนสวยนะคะ นี่ค่ะ จะมาคล้ายๆกับบนสวย ก็คือ หนึ่งหกเจ็ด เลขลอยมาก็คือ หก แต่แอดคิดว่าคงเป็นเลขเลขเลขหกนะคะ เลขหก เลขหกนี้จะเป็น เป็นเลขท้ายหรือไม่นะคะ เลขหกเจ็ด แต่ว่าหนึ่งเจ็ดของบนสวยนั้นนะคะ เต็งเจ็ดนะคะ บนสวยเต็งเจ็ด อาจารย์เมธีกาแฟดำอันนี้ก็เข้าบ่อยนะคะ เข้าบ่อยซึ่งมาเลขหกเจ็ดนะคะ เลขหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดนะคะ นี่คือเลขเด่นบนนะคะ เลขเด่นบน แอดคิดว่าคงจะเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คงจะเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เด่นบนของของติ๊กฮีโร่นะคะ นี่เด่นบนของติ๊กฮีโร่ ก็ท่านโปรดเอาไปพิจารณาดูนะคะ แอดก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสำหรับเลขเด่นบนของอาจารย์เมธีกาแฟดำนะคะ ก็มาหนึ่งหกเจ็ดซึ่งตรงกับบนสวยเนาะหนึ่งหกเจ็ดแต่ว่าบนสวยหนึ่งเจ็ดหกนะคะแอดว่าสามตัวนี้ต้องเข้าแน่นอนนะคะ ต้องเข้าแน่นอนตัวใดตัวหนึ่งเนาะแอดก็ชอบเอาตัวเด่นมาพิจารณานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขเด่นบนสวยนั้นก็คือเต็งเจ็ดนะคะ เต็งเจ็ดเต็งเจ็ดนะคะ แต่ว่าสำนักอื่นก็อาจจะไม่ใช่เจ็ดหนึ่งนะคะ เต็งเจ็ดอาจจะเป็นเจ็ดสองหรือแปดสองก็ได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขเด่นบนงวดนี้แอดคิดว่าคงมีเจ็ดนะคะเจ็ดมาแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ